สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเซนสุวพงศ์ครับ
ครีมมี่พลอยปภัสค่ะ
วันนี้นะครับผมนี่หม่อมหลวงรณภูมิจุฑาเทพครับกับ
กับเอ่อพรชีวาค่ะอ่า
อ่ามอชีวาเดี๋ยวเราจะมาเล่านะครับผมเรียกว่าประสบการณ์การถ่ายทำที่สวิตเซอร์แล
<laughs> เย
นด์
้
นะครับเราจะพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวสักหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวแล้วกันเพื่อเพื่อเล่ากัน
เราจะเป็นไงว่า อ่ะ เอาเป็นว่า เอาเป็นที่ที่เป็นแลนด์มาร์ค
เป็นแลนด์มาร์คอันนี้ชอบที่สุด เพราะว่ามันมีฉากที่
จุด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 อ่า
จุดๆๆครับอ่าแต่บอกไม่ได้แต่สำคัญมากนะครับ ไม่ใช่แค่ซีนเดียวด้วยหลายซีน
ใช่ค่ะ หลายซีนหลายซีน
อ่า นั่นก็คือ
Jungfrau ยอร์ก
Jungfrau ยอกคือจริงเอาจริงตอนแรกที่ไปอ่ะ เรามีปัญหาเรื่องการออกเสียงมาก
อ่านออกเสียงเพราะว่าตัวตัวตัว ซี เอช ของเขามันจะออกเสียงเป็น
ใช่ มันจะเออใช่แล้วมันจะมีความยุง
ตลอดเวลา
Jungfrau ยอกคือผมอาจจะออก่ผิดนะ
ใช
คือ original เขาจะเพราะกว่านี้ต้องให้ต้องให้คนที่แบบแบบว่าออกเสียงถูกต้องได้
ใช่ ใช่ แล้วคุณรู้ไหมว่าดิฉันเนี่ยพกหนังสือหนังสือเยอรมันอะสวิสเยอรมันเพื่อไปไปคุยกับคนนั้นอะ
อืม ใช่ เออ ใช่ คือผมชอบมาก แล้วน้องเขาแบบเนี้ยเขาจะเปิดแล้วก็แบบ
What is the toilet
เนี่ย แล้วก็อย่างเงี้ย แล้วก็เปิดกันทั้งวันเลย แล้วก็แบบคิมมี่ลุกดูวิวกับพี่ก่อน โอเคค่ะ แล้วก็หาต่อ
อะไรประมาณนั้นน่าจะดูเหมือนเป็นเป็นสาวพจนานุกรมนะ
ใช่ เป็นเป็น
สวม character แหละจริงๆอะ
เอาจริงๆเป็น translate เราด้วยเหมือนกันนะ คืออะไรคือแบบ ปกติเราจะพูดภาษาอังกฤษกันใช่ไหมแต่ว่าพอปุ๊บ
อืม
เฮ้ย ภาษาอังกฤษมันไม่เก๋
มันไม่เก๋
น้องจะเปิดพจนานุกรมทันที อ่าอ่ะ
สรุปพูดได้แค่สองคำ
ใช่กลับมาที่ยุงเฟายอกของเราก่อนอ่ะ danke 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 แปลว่าอะไรครับ
ดังเคอร์ อาอยู่ไปยงฟอยก ของเรานะคะ ขอบคุณค่ะเออใช่ประมาณนั้น
ขอบคุณค่ะอ่า กลับมาที่ยุงเฟายอกของเรานะครับ
ค่ะ
ที่คนไทยจะเรียกว่าจุงเฟรา
ใช่เขาเรียก
อ่าคนไทยจะเรียกว่าจุงเฟรา
แล้วเราก็เพิ่งรู้กันว่าเอาเขาออกเสียงว่ายุงเฟราอ่ะพอข้ามมาจากชื่อแล้วจะถามว่าตอนขึ้นไปอ่ะขอความประทับใจแรกที่ขึ้นไปที่จุงเฟราหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ อืม ขอความประทับใจแรกที่ขึ้นไปที่จุงฟรอผมประทับใจอย่างหนึ่งในการที่เราขึ้นรถไฟแล้วรถไฟอ่ะ คือคือมันจะมันจะเจาะ
อืมเขาเจาะในภูเขา
เจาะแบบว่า เจาะอยู่ในใช่อยู่ในภูเขาเลยอ่ะซึ่งปกติเราจะเราจะขึ้นรถไฟใช่ไหมครับเราจะขึ้นกันเราจะเห็นแบบอ่ะอาจจะเป็นวิว
อ่า ค่ะ
หรือเป็นอะไรแต่อันเนี้ยมันจะเป็น
อืม
feel แบบว่าเหมือนเราเหมือนเราเข้าไปในเหมืองอ่ะ
ใช่เหมือนอยู่ใน
เออ
เอ็ม อาร์ ที แต่เป็น
ใช่
เอ็ม อาร์ ที ที่ค่อยๆหนาวขึ้นเรื่อยๆเออ
ถูกต้อง ถ้าเราถ้าเราเข้าเข้าไปข้างหน้าครับ เราจะได้เห็นแบบเหมือน feel เป็นเหมืองเป็นวิวเหมือง
ใช่ค่ะ
ซึ่งซึ่งมันสวยงาม เออมันสวยงาม
ใช่สวยมากแล้วก็รู้สึกว่าเก่งมากคือคนทำเนี่ยเก่งมากเพราะภูเขาอ่ะมันไม่ใช่ลูกเล็กๆนั่นคือเทือกเขาแอลป์
ใช่ ถูกต้อง ใช่
แล้วคือพอไป
มันเจาะขึ้นไปอะเนาะ
เขาบอกว่าพอไปอ่านมาพี่เซนก็คือตรงนั้นน่ะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึงสี่พันเมตร
อืม สี่พันเมตร
ใช่อันนี้พจนานุกรมปะ
เออ สูงแน่นๆ เมื่อกี้เห็นแล้วไม่อยาก
<laughs> สารานุกรม
เนี่ยอยากแซวน้องเหมือนกัน คือเมื่อกี้พ่อบอกเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กัน แป๊บหนึ่งนะพี่เซน เดี๋ยวหนูขอแบบแป๊บหนึ่งอ่ะเนี่ยหนูจำได้แล้วพี่เซน แล้วเขาจดไว้เขาจดไว้ เขาจดก็ดู
เออ
อ๋อ พี่ก็โอ้ หนูจดแน่นเหมือนกันนะ
จดจำจดจำค่ะจดจำใช่แล้วก็มีอีกอันหนึงที่รู้สึกว่าอ่ะถ้าเป็นที่ตัวมี่ประทับใจอ่ะจะเป็นความรู้สึกว่าเราขึ้นไปอ่ะเราตอนแรกเราคิดว่าความหนาวมันทนได้แต่ความเป็นจริงแล้วพอขึ้นไปจำได้เลยว่าหูข้างในอ่ะปวดมาก
จดจำจดจำจดจำใช่ อ่า อืม อ๋อ มันจะมีแบบความวีดเล็กๆด้วยใช่ไหมบางคนแบบจะเป็นอืม
มัน มันปวดเหมือนเหมือนโดนเหมือนโดนทุบแบบนี้เลยอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วแบบเราบอกพี่คะทำยังไงดีทำยังไงดีจำได้ว่าความหนาวอันนั้นนะคือ
อ่า
คือสุดคือสุดมากๆคือเราจะไม่ได้พบเจอในประเทศไทยอย่างแน่นอนแต่พอ
อืมอืมแต่มันเป็นมันเป็นเรื่องแรงกดอากาศด้วยเนาะเพราะว่ามันแบบเราขึ้นไปในที่สูงบรรยากาศมันต่างกับในที่ราบ
ใช่เป็นเรื่องแรงกดอากาศหลายๆอย่าง ใช่ถูกต้องถูกต้องขนาดอันนั้นนะคือยังไม่ได้ขึ้นสู่ยอดสุดของของเทือกเขานะ
อะไรอย่างนี้ ใช่ อ่า
อันนั้นก็คือเขาเรียกว่า Sphinx Observatory เป็นแบบจุดที่ไว้ชมวิวสามร้อยหกสิบองศา
อ่า อ่า
แล้วมันแบบวิวมันคือ breathtaking คือวิวคือแบบเอาลมหายใจไปเลยสวยมาก
อืม มันสวยคือจริงๆขึ้นมาแค่นั้นอ่ะก็เป็นหิมะแล้วเนาะ
ใช่ หิมะแบบ
ซึ่งซึ่งความพิเศษเขาบอกว่าที่
สุดๆแล้วอะ
Jungfrau Joch เนี่ยครับเขาจะแบบว่าตลอดทางที่เราไปกันพอเริ่มเห็นเป็นหิมะมันจะมีหิมะไปเรื่อยๆครับแล้วหิมะมันจะมีทั้งปี
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ใช่
หิมะมีทั้งปีไม่พอเพราะว่าเขาบอกว่าจุดเนี้ยคือจุดที่เรียกว่าสูงที่สุดในในฝั่งแบบยุโรป
แล้วเราทำอะไร ต้องถามว่าเราทำอะไรตอนเราขึ้นไปอะ
ไปไหว้พระ
ใช่เราอะคุยกันว่า
<laughs> เออ
เราขึ้นมาสู่สูงสุดของ
ใช่
<laughs> ของเทือกเขาแล้วเพราะฉะนั้นอะเราอยู่ใกล้กับ
เออ ใช่
something that are above us ที่แบบอยู่ข้างบน
เออใช่เราก็เลยต้องขึ้นเป็น feel ไหว้พระกันไม่แต่คือผมอะ nature ผมผมผมจะเป็นคนที่ชอบสวดมนต์เราเลยรู้สึกว่าไปทุกที่อยากสวดมนต์ผมเลยตั้งใจไปสวดมนต์แล้วคือแบบไปคนเดียวไม่มีเพื่อนไงก็เลยแบบว่าพอจะไปสวดมนต์ณตอนนั้นจะมีซีนกับคิมมี่พอดี
ค่ะ เออ เราแล้วเราสายเดียวกันใช่
ก็เลย ใช่ก็เลยหันไป คิมมี่เดี๋ยวพี่จะไปยืนสวดมนต์ตรงนั้นไปเป็นเพื่อนพี่หน่อย
ไปด้วยกันไหมใช่สุดเรา
<laughs> อะไรครับ ก็ชวนน้องขึ้นไปสวดมนต์ข้างบน
ใช่บนแบบต้นเทือกเขาด้านบนสุดเลยอะที่แบบอยู่ตรงยอดแล้วคือสวดมนต์กันท่ามกลางหิมะของแท้ใช่ค่ะ
ใช่ อืม คือเขาบอกว่าจุดนั้นเป็นจุดที่สูงที่สุดแล้ว
ใช่
ของ Jungfrau Joch ที่ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ทำไว้นะครับแต่จริงๆคือ
ใช่ค่ะ
มันมีภูเขาข้างๆที่ที่ที่ไปได้แต่ถ้าคุณจะไปคุณต้องเป็นนักปีนเขานิดนึง
ใช่คือคือก็จะมีนักผจญภัย
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับ
explorer อีกหลายๆคนแหละที่เขาขึ้นไปทางนั้น
อืม
และจริงๆก็คือมีอีกหลาย
ครับ
อีกหลายเขาเรียกว่าหลายยอดเขาเลย ซึ่งยุงเฟาเนี่ยย่อมาจากสาวน้อยแบบแปลแปลมาจากแปลว่าสาวน้อยแล้วก็จะมีคนแก่แล้วก็มีนักบวชอ่าก็จะมีหลายจุดที่เราไป
ใช่ สาวน้อยอืม ใช่ครับมันก็มันก็จะเป็นเขาอีกนะมันก็จะเป็นเขาแบบที่แบบคือขั้นกลางระหว่างตรงเนี้ยเป็นเรื่องราวของเขาลองไป
ใช่ ใช่
search หากันได้
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้นประมาณนั้นครับเนี่ยนั่นนะครับคือแบบว่า Jungfrau คือสวย
อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่ามีถ้ำน้ำแข็งพันปีที่แบบว่าเขาบอกว่ามันไม่เคยมีวันละลายเลยแล้วเราอ่ะยังไปวิ่งเล่นกันอยู่ในนั้น <laughs> ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คหลายๆอย่างที่แบบพูดไปก็คือเอาจริงๆว่าไม่จบแล้วความประทับใจเราเล่าไม่หมดจริงๆอ่ะ
อะไรเอ่ย ครับ อ๋อ อ่าใช่ใช่ ใช่ครับผม เออ จริงๆมันเล่าไม่หมดจริงๆมันสวยมากนะจริงๆปราสาทตรงเนี้ยถ้าทุกคนไปอ่ะมัน
มันสวยมาก
feel เหมือนกับเราเดินอยู่ในบ้านเอสกิโม
ใช่ค่ะใช
แล้วทุกคนจะเห็นแบบตั้งแต่เครื่องใช้เห็นแบบโปสเตอร์ด้วยนะเขาเขาจะมีแบบกิมมิคเล็กๆมีตัวการ์ตูนต่างๆคือ
่ ใช่ ตั้งแต่เข้าไปใช่สนุกมากแต่จริง
เออใครสนใจคือไปได้แล้วผมจะบอกอีกไฮไลท์หนึ่งเลยของบน Jungfrau คือคุณได้กินของร้อนๆบน
คือ
<laughs> ท่ามกลางหิมะ
ใช่นั่นคือฟินที่สุดแล้วโกโก้ร้อนเอยชีสฟองดูเอยคือแบบ
เออ ใช่มันเป็นอะไรที่แบบดีมากในข้างบนนั้นไปลองกันได้ครับเขามีบริการกันข้างบนนะครับอ่ะประมาณนี้ครับนี่คือ
ใช่ค่ะขึ้นไป ลองได้ ใช่
Jungfrau Joch ที่เราไปถ่ายทำกันนะครับผมที่สวิตเซอร์แลนด์กันก็สวยงาม
ใช่ค่ะ ค่ะ